แฟนบอลทีมชาติไทยรุมวิจารณ์ทัพช้างศึก U สิบเก้า เป็นการประมาทมากเกินไปหรือเปล่า ถ้าฟอร์มยังหืดจับอย่างนี้อยู่นะครับ ยังไม่แก้ไขเรื่องการจัดตัวที่ควรจะเอาคนที่เป็นสตาร์เป็นตัวหลักลงไปหรือเราเองอาจจะตกรอบแรกก็เป็นไปได้นะครับ เพราะว่าจริงๆในอดีตมันก็เคยเกิดขึ้นมาแล้วครับ แฟนบอลทีมชาติไทยรุมวิจารณ์ทัพช้างศึก U สิบเก้า นะครับ ชนะสิงคโปร์ สองหนึ่ง แต่โดยรวมฟอร์มไม่ดีเลยครับในศึกอาเซียนคัพครั้งนี้ โอกาสเป็นแชมป์ไม่ใช่เรื่องง่ายแล้วล่ะครับ ถือเป็นการเข้ามาคุมทีมชาติไทยของเอเมอร์สันเปไรล่านะครับอดีตกุนซือขัดทัพบุรีรัมย์ในช่วงท้ายซีซั่นที่ผ่านมานะครับก็ถือว่าเป็นงานที่เผือกร้อนเหมือนกันนะครับเพราะว่าบุรีรัมย์ที่ดูแลทีมชาติไทยชุดนี้อยู่ก็แยกทางกับทางยูกิริชาร์ดไปแน่นอนว่าพอมีการจัดตัวออกมาหลายๆคนเองก็เซอร์ไพรส์ว่าไม่มีคิเลนไรอันนะครับรวมไปถึงธนกิจชนเมืองปักซึ่งเป็นสองสตาร์ดังของทีมชุดนี้นะครับที่ว่ากันว่าคงจะเป็นตัวสำคัญนะครับในการพาทีมเป็นแชมป์ได้เหมือนกันนะครับพอฟอร์มในครึ่งแรกที่ออกมานะครับนักเตะดูเล่นไม่ค่อยเข้าขาเท่าไหร่ครับโอกาสยิงในครึ่งแรกถ้าไปเปรียบครึ่งหลังเนี่ยก็จะมีไม่เยอะเท่านะครับอาจจะเพราะว่าธนกฤษเองไม่ได้ลงสนามเป็นตัวจริงด้วยนะครับเพราะเขาเองพิสูจน์ฟอร์มกับบุรีรัมย์ได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะครับถือว่าเป็นซีซั่นแจ้งเกิดเลยสำหรับซีซั่น สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ นะครับเราเองก็ไม่รู้ว่าทำไมธนกฤษถึงไม่ได้ลงสนามนะครับเพราะว่าหลังจากเกมที่ชนะสิงคโปร์เกมนี้แหละครับไม่ได้มีบทสัมภาษณ์ของทางเอเมอร์สันเปไรล่าออกมาจากทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเลยครับคืออาจจะสัมภาษณ์นะครับแต่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเขาเองถึงไม่มีการแจกข่าวมีการโพสต์ข่าวออกมาตามเพจ Official ของทางสมาคมกีฬาฟุตบอลนะครับเป็นการประมาทมากเกินไปหรือเปล่าหรือเตะบางคนไม่ฟิตพร้อมหรือบาดเจ็บหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องก็ต้องหาจุดลงตัวให้เจอนะครับเพราะว่านี่คือรายการที่เราเองไม่ได้แชมป์มาตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด แล้วนะครับหรือย้อนไปนู่นเลยครับยุคของกฤษดากาแมนยุคของเอกฤทธิ์ปัญญาที่ยังเล่นอยู่ในตอนนั้นในวัย สิบแปด สิบเก้า ปีนะครับมันทำให้เห็นแล้วนะครับว่าเอเมอร์สันเนี่ยอาจจะประมาทเกินไปเหมือนกันนะครับเพราะว่าการจัดตัวแม้ว่าเขาเองจะคุ้นเคยกับนักเตะบุรีรัมย์ที่ชุดนี้มีถึง สิบหก คนนะครับแต่การที่เราดูจากคนแอสซิสต์ประตูแรกก็เป็นธนกฤษโชติเมืองปักที่เป็นตัวสำรองคนที่หม่งประตูก็เป็นทางพงศกรสังขโสภานี่ก็เป็นตัวสำรองที่ลงมารวมไปถึงพิคเนตนะครับนี่ก็เป็นตัวสำรองที่ลงมาแล้วก็ยิงประตูพาไทยชนะ สองต่อหนึ่ง นะครับฉะนั้นเกมต่อไปครับไม่ว่าจะเจอใครบรูไนมาเลเซียหรือในรอบ semi-final รอบชิงชนะเลิศต้องจัดตัวให้มันเต็ม steam มากกว่านี้แล้วครับถือเป็นบทเรียนชั้นดีเลยนะครับแต่อย่างดีที่ว่าเรารอดด้วยการคว้าสามแต้มกลับมาได้แม้ว่ารูปเกมเกมนี้มันจะไม่ได้ก็ตามนะครับทำไมถึงบอกว่ารูปเกมไม่ดีนะครับก็เพราะว่าเราเองมีโอกาสยิงถึง สิบสี่ ครั้งครับแต่เข้ากรอบแค่ ห้า ครั้งไม่เข้ากรอบ เก้า ครั้งเราได้มา สอง ประตูเกมรับจริงๆเราเองก็จัดการกับสิงคโปร์อยู่หมัดนะในเกมเนี้ยเปิดโอกาสให้เขายิงแค่สามครั้งแต่สุดท้ายมันกลายเป็นว่าเราเสียหนึ่งประตูนะครับ ถามว่าทำไมต้องยิงให้มันเยอะกว่านี้แล้วเสียประตูให้น้อยกว่านี้นะครับ เพราะว่าเรื่องของการเข้ารอบด้วยการเป็นที่สองที่ดีที่สุดนะครับ คือโชคดีนะครับที่เวียดนามไปเสมอพม่าหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ แต่เราคิดดูว่าสมมติเราไปจับพลัดจับผลูเสมอมาเลเซียต้องมาวัดอันดับสองกับเวียดนาม เราเองจำเป็นต้องยิงให้เยอะมากกว่านี้แล้วนะครับ ถ้าฟอร์มยังหืดจับอย่างนี้อยู่นะครับ เอเมอร์สันเปเรล่าโค้ชของทีมชาติไทยชุดนี้ ยังไม่แก้ไขเรื่องการจัดตัวที่ควรจะเอาคนที่เป็นสตาร์เป็นตัวหลักลงไปหรือว่าถ้ายังประมาทอยู่หรือเปล่านะครับอันนี้ตั้งข้อสงสัยขึ้นมานะครับแล้วก็เรื่องของการจบสกอร์ที่ต้องแก้ไขให้มันดีกว่านี้ ให้มันคมกว่านี้เนี่ยจากการหลุดไปยิงเดียวๆแล้วยิงข้ามคานบ้างมงออกบ้าง ยิงติดบ้าง ถ้ายังแก้ไม่ได้เนี่ยมีโอกาสเหมือนกันนะครับ พูดถึง worst case ว่าเราเองอาจจะตกรอบแรกก็เป็นไปได้นะครับ เพราะว่าจริงๆในอดีตมันก็เคยเกิดขึ้นมาแล้วครับ ฉะนั้นการจัดตัวในรอบต่อๆไป จริงๆก็อยากให้มีการออกข่าวจากทางโค้ชบ้างนะครับ เรื่องของสิ่งที่แฟนบอลสงสัย นี่คือถ้าสมมติแพ้ในเกมแรกมาเนี่ย แล้วถ้าไม่มีการให้สัมภาษณ์ ไม่มีการแจกข่าวจากโค้ชมาเหมือนกัน ผมว่ามันน่าจะเป็นเครื่องหมายคำถามที่มันหนักกว่านี้ในโลกโซเชียลนะครับ รอดูต่อไปนะครับ เกมต่อไปจะเจอกับทีมชาติบรูไนซึ่งเราเองจำเป็นต้องยิงให้เยอะเหมือนกัน เพราะว่ามาเลเซียเกมแรกเขาอัดบรูไนมา สิบเอ็ดศูนย์ นั่นหมายความว่ามาเลเซียเขาลูกได้เสียบวก สิบเอ็ด นะครับ เราเองถ้าไม่อยากไปเหนื่อย ต้องไปเป็นอันดับสองแล้วไปลุ้นในการเข้ารอบ นั่นคือเราต้องเข้ารอบด้วยการเป็นแชมป์กลุ่ม C ให้ได้ครับ ฉะนั้นผมเชื่อว่าเราเองต้องยิง ทางบรูไนให้ได้มากกว่ามาเลเซียนะครับ ถ้าอย่างแย่ๆคือก็ต้องยิงให้ใกล้เคียงกับมาเลเซียมากสุดนะครับ สุดท้ายเราเราคงต้องไปวัดกับมาเลเซียจริงๆในเกมสุดท้ายในการจะชิงการเป็นอันดับหนึ่งของกลุ่ม C นะครับ เพราะว่ารายการนี้บอกเลยครับไม่ง่ายแน่นอน ไม่งั้นเนี่ยในระดับเยาวชนเอง ยู สิบหก ยู สิบเจ็ด ยู สิบเก้า ยู ยี่สิบ หรือว่า ยู ยี่สิบสาม เนี่ยทำไมเราถึงไม่ได้แชมป์มาไม่ต่ำกว่า ห้าหก ปีหลังสุดแล้วล่ะครับ ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬาอย่าลืมกดติดตาม subscribe YouTube Thairath Sport ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนครับ